วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ดังนี้ นายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและนายสุนทรปานแสงทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในการนี้มีพระราชดำรัสพระราชทานพรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
ขอมีขอให้มีความโชคดี มีกำลังใจ มีความสุข มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ รัฐมนตรีเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชน ขอให้มีความสุขความเจริญต่อไป เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชน ขอให้มีความสุขความเจริญต่อไป